เมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 นางสาวนันทพัฒน์ ผาจวง หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดบึงกาฬ มอบหมายให้ นางสาวนลิศลา บุญเลิศ หัวหน้าส่วนยุทธศาสตร์การเกษตร พร้อมด้วยพนักงานสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดบึงกาฬ ร่วมงานจังหวัดเคลื่อนที่ออกหน่วยบริการประชาชนภายใต้โครงการ ปกป้องและเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ และหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้ประชาชนจังหวัดบึงกาฬ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 ณ องค์การบริหารส่วนตำบลท่าดอกคำ อำเภอบึงโขงหลง จังหวัดบึงกาฬ ในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬเป็นประธานกล่าวเปิดงาน เพื่อนำการบริการของทุกภาคส่วนราชการไปสู่ประชาชนในทุกพื้นที่ในรูปแบบการบริการเคลื่อนที่และเคาน์เตอร์บริการในลักษณะหน่วยบริการเบ็ดเสร็จ หรือ One Stop Service เพื่ออำนวยความสะดวกให้บริการประชาชนเดือนละ 1 ครั้ง ในการนี้สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดบึงกาฬได้ให้บริการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้ในเรื่องการออมกับกองทุนการออมแห่งชาติ หรือ กอช.
ส่งแล้วบ่คะเดือนนี้
ยัง
โอ้ มาส่งกับหนูก็ได้ค่ะแม่ ขั้นต่ำ 50 บาทจ้า
ส่งเลยค่ะ ส่งเลย ถ้าออมขั้นต่ำ 50 บาทไม่ได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าออม 100 นะได้หนึ่งอย่างนะคะ หยิบไปเลยค่ะ
100 นี่ต่อเดือนหรือต่อ